สวัสดีครับ GameTalk ตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีต เราจะมาพูดถึงเกม Galaga ที่หลายคนอาจมองข้ามไปนะครับ เราจะมาพูดถึงเกม Galaga Destination Earth กันนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับประวัติของเกม Galaga Destination Earth นะครับ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่าทีมพัฒนาเกมนี้นะครับในสมัยนั้นจะมีอยู่ สอง ทีมพัฒนานะครับ ก็จะมี Hasbro Interactive แล้วก็ค่ายที่ชื่อ King of the Jungle นะครับผม แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย Hasbro Interactive เนี่ยกลายเป็นค่ายที่ชื่อว่าอาตาลิไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค โดยเกมนี้นะครับออกครั้งแรกในปี สองพัน ลงบนเครื่อง PlayStation หนึ่ง พี ซี และ Game Boy Color ด้วยนะครับผม อ่า นี่คือประวัติของเกม Galaga Destination Earth ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเข้ากันทีละเครื่องละกันนะครับ เราจะมาเข้าของ Play หนึ่ง และ Game Boy Color นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าของ Play หนึ่ง กันก่อนนะครับผม กดเข้าไปเลยจ้า หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน Play หนึ่ง ก็จะมีโหมดดังต่อไปนี้นะครับ มี New Game High Score Options แล้วก็ Credits นะครับผม ทีนี้ผมขออนุญาตมาพูดถึงรายละเอียดในโหมด Options นะครับ ในโหมด Options เนี่ยคุณผู้ชมสามารถปรับ volume ของเพลงและ Sound Effect ได้ รวมทั้งไปปรับที่ Controller นะครับผม ปรับแบบว่าอาอยากจะกดปุ่มยิงเนี่ยเป็นอีกปุ่มหนึ่งแทนอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็น Adjust Screen ส่วนอันนี้ก็คือปรับปรับแบบว่าจอยของคุณผู้ชมเนี่ยจอยของคุณผู้ชมนะครับผมจะปรับแบบสั่นหรือไม่สั่น แล้วก็คุณผู้ชมสามารถปรับ invert controls เนี่ยเป็น off หรือ on ได้นะครับผม โอเค เอาประมาณนี้ละกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของโหมดต่างๆที่หน้าจอ title ของเกมนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับกับ Galaga Destination Earth นะครับ แล้วบอกเลยว่าเป็นเกม shooting ที่โคตรเจ๋งเกมหนึ่งเลยนะครับผม ยังไงเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราเข้าเกมปุ๊บนะครับ นี่ก็จะขึ้น cutscene แบบนี้เลยครับผม นี่รอ loading อยู่ฮะ รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยจ้า ความเจ๋งอย่างแรกเลยก็คือมุมกล้องก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับผม คือจะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้มันจะมีมุมกล้องอยู่ สาม แบบนะครับ ตามฉากที่เราเล่นเลย มันจะเป็นมุมกล้องที่เป็นแนวตั้งที่พวกเราคุ้นเคย มุมกล้องที่สองคือเป็นมุมกล้องเอ่อเกมแนว shooting สามมิตินะครับ แล้วก็มุมกล้องที่สามเป็นแนว แนวนอน สอง ดี นะครับผมที่พวกเราคุ้นเคยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยครับผม ทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ สมมุติว่าถ้ายานเราถูกดูดไปนะครับผม ยานที่ถูกดูดไปเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูโดยถาวรไปเลยนะครับ ต้องทำลายทิ้งเท่านั้น คือถ้าในเวอร์ชั่นของ Famicom กับ arcade เนี่ยครับผม ถ้าถูกดูดไปเนี่ยผมขอละในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม แต่เวอร์ชันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าต้องทำลายทิ้งเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเก็บสีเขียวนี่นะครับเนี่ยก็จะปล่อยคลื่นดูดมาครับผม ถามว่าเก็บสีเขียวแล้วปล่อยคลื่นดูดมานี่คืออะไร เอาง่ายๆครับว่าคุณผู้ชมสามารถเอายานของศัตรูเนี่ยมาเป็นพวกได้เลยนะครับผม ถ้าหากว่าสมมุติยานแมลงหรือยานศัตรูเนี่ย ถูกดูดด้วยคลื่นที่เราปล่อยออกมาเนี่ยแหละครับ ก็จะกลายเป็นแบบว่าสามารถมาร่วมยิงกันได้เลยนะครับผม แต่ว่าพวกไอเทมเนี่ยฮะที่เป็นสีฟ้าอันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดละกันว่ามันคืออะไรเนาะแต่นี่ก็คือเป็นมุมกล้อง แนว shooting สาม ดี หรือแนวยิง สาม มิตินะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึง คือบางทีมันจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ บางทีก็โดนยิงแบบ เฮ้ย มันยิงมาจากไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ศัตรูพุ่งชนมาแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่อย่างเงี้ย บางทีก็มีวัตถุมาชนนะฮะ อ่า นี่คือข้อเสียของมุมกล้อง สาม มิตินะครับผม มุมกล้องที่เป็นแนวยิง สาม มิติฮะ อ่า อุ้ย เนี่ยฮะ โดนชนเลยครับ อุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยครับ มันจะสู้ยากหน่อยครับผม เป็นมุมกล้องเนี้ย นี่ฮะ มุมกล้องต่อไป นี่เป็นมุมกล้องแนวยิง แนวนอน สอง มิติครับผม แต่ว่าข้อเสียของมุมกล้องแนวยิง สอง มิติคือไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับ จะทำได้แค่กดบนกดล่างแบบนี้เท่านั้นนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับดูดมาละแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูอ้าวไม่ทันละเนี่ยฮะ เนี่ยตอนนี้เราจะกลับเป็นแนวแนวมุมกล้องยิงสามมิติแล้วนะครับ เนี่ยบางทีก็ต้องหลบดีๆครับผมที่มันยิงมานะฮะอืมอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถปล่อยระเบิดได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะการปล่อยระเบิดเนี่ยให้เรากดสามเหลี่ยมนะครับผมถ้าหากว่าคุณผู้ชมไป set up ที่ option เนี่ยให้สามเหลี่ยมเป็นการปล่อยระเบิดนะครับนี่ฮะเราก็จะเข้าสู่ Challenge Stage ครับที่พวกเราคุ้นเคยกันดีถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นบน Famicom หรือใน Arcade มาก่อนนะฮะเหมือนเดิมครับก็คือเรากำจัดได้เท่าไหนเราได้คะแนนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้ากำจัดทุกชุดที่โผล่มานะครับเราก็จะได้โบนัสเพิ่มมาด้วยครับผมโบนัสเพิ่มก็คือได้คะแนนเพิ่มนะครับผมอืมแต่กรณีนี้คือมันเป็นมุมกล้อง สาม ดี นะครับมันก็เลยจะเล็งเล็งยากหน่อยครับนี่ฮะตอนนี้เราจะเข้าเว็บหกแล้วสำหรับฉากหนึ่งนะครับจะบอกว่าแต่ละฉากเนี่ยมันจะมีเว็บของมันนะครับหรือว่าเป็นฉากย่อยของฉากใหญ่นะครับผมอ่าเนี่ยแล้วบางทีถ้าคุณผู้ชมเข้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่เราก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นยิงแบบเป็นยิงด้วยป้อมปืนอากาศยานประมาณนี้นะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วก็เวลายิงป้อมปืนอากาศยานนะครับมีเวลาจำกัดด้วยนี่ฮะคุณผู้ชมครับโชคดีแล้วที่ดูดมาทันนะฮะหลังจากที่เราดูดมาปุ๊บก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นยิงแบบนี้เลยแต่ตอนนี้คือดันเดียงไปซะแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของฉากหนึ่งแล้วครับถ้าขึ้นบอสเวฟนี่คือเราเข้าช่วงสุดท้ายของฉากแล้วครับผมโอ้โหนี่มาเป็นชุดเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เกมนี้นะครับผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงคือเอ่อเกม Galaga Destination Earth เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถ้าโดนโจมตีนะครับจะลดพลังชีวิตนะครับผมซึ่งถ้าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าโดนโจมตีปุ๊บนี่คือตายสถานเดียวเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับใน Destination Earth เนี่ยมันจะมีพลังชีวิตนะครับผมถ้าพลังหมดก็จะเสียไลฟ์หรือเสียตัวไปเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็คราวนี้มาอุ้ยตายทั้งนั้นเมื่อกี้นี้ได้แมลงมาร่วมโจมตีแล้ว ระหว่างนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับเวอร์ชัน Play หนึ่งเนี่ยให้คะแนนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับผมอ่า เอาเป็นว่านี่เคลียร์ฉากหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่คุณผู้ชมเคลียร์ฉากนั้นๆเสร็จแล้วนะครับผมก็จะขึ้น ผลคะแนนแบบนี้มาครับ นี่ขึ้นผลคะแนนแบบนี้ว่าเราทำคะแนนไปได้เท่าไหร่แล้วก็มีการคูณเพิ่มเติมด้วยแล้วก็จบด้วยสกอร์เท่าไหร่ก่อนไปฉากต่อไปนะครับผมประมาณนี้จ้าก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Galaga Destination Earth เวอร์ชัน PlayStation หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เวอร์ชัน Game Boy Color ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Galaga Destination Earth ของ Game Boy Color กันนะครับผม เนี่ยหลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับนี่ก็จะมีโหมด New Game แล้วก็ Enter Password นะครับผมซึ่งคุณผู้ชมสามารถใส่ Password มาเล่นต่อจากที่เราเล่นล่าสุดได้นะครับผมสำหรับเวอร์ชัน Game Boy Color นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมขอบอกตรงๆเลยว่านี่เป็นเวอร์ชันที่ ผมมาเล่นครั้งแรกแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าชอบเวอร์ชัน Play หนึ่ง มากกว่านะครับผมอ่ะทีนี้เวอร์ชัน Game Boy Color เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเข้าเกมให้คุณผู้ชมดูพร้อมกันเลยนะครับผม ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเข้า New Game ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเล่นได้สองคนนะครับอ่าโอเคแต่ว่าอันนี้ผมขอเล่นคนเดียวเนาะไปครับสำหรับระบบการเล่นก็เหมือนกับ Galaga เวอร์ชัน Famicom หรือ Arcade เลยนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเวอร์ชัน Famicom เนี่ยจะกด B มั้งแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน Game Boy Color เนี่ย อ่าจะเป็นกด A แทนครับผมอ่าเนี่ยฮะ แต่ข้อเสียจริงๆคือ เชื่อไหมครับว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอศัตรูจะมาโจมตีนะครับ ทีนี้พอศัตรูมาโจมตีปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมว่ากระสุนนี่คือโอ้โหมาเร็วอ่ะ มาเร็วจริงๆอ่ะจนแบบว่าหลบไม่ทันไปเลยครับผมแล้วก็อีกเรื่องก็คือมุมกล้องมันเป็นอย่างนี้ฮะทำให้เราไม่รู้ว่าศัตรูน่ะบินมาจากทางไหนนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะฮะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฮะ แล้วเชื่อไหมครับว่า สื่อเกมให้คะแนนของเวอร์ชัน Game Boy Color เนี่ยบอกตรงๆเลยนะโคตรต่ำเลยต่ำกว่าเวอร์ชัน Play หนึ่งเนี่ยหลายขุมเลยทีเดียว แล้วก็เกมนี้ถ้าเวลาตายนะครับผม จะตายเหมือนกับในเวอร์ชัน Famicom หรือ เวอร์ชัน Arcade เลยนะครับผม แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งคือเวลาจบ wave นี่คืออะไรวะ ทำไมต้องมารอโหลดด้วยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเป็นเวอร์ชัน Famicom กับ Arcade เนี่ยมันจะรอโหลดไม่ค่อยนานนะครับแต่อันนี้มันเหมือนกับว่ารอโหลดนานกว่านะครับเพื่อไป wave ต่อไป เนี่ยตอนนี้เราจะไปเรื่อยๆแล้ว เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สีเขียวนี่คือ อ้าว นี่ฮะเดี้ยงแบบนี้เลยครับ อย่างที่บอก ถ้าเดี้ยงปุ๊บเนี่ยคือเราเสียตัวหรือเสีย life ไปเลยนะครับ และจะบอกคุณผู้ชมว่าวิธีการได้ password เลยก็คือถ้าคุณผู้ชม game over เนี่ย เราจะได้ password มาแล้วก็จดไว้แล้วคุณผู้ชมก็เอามาเล่นต่อในภายหลังนะครับ โดยที่เข้าไปที่โหมด password แล้วก็ใส่ password ที่เราจดมาได้เลยครับผม อ่า เนี่ยฮะ เอาประมาณนี้ละกันนะครับ เนี่ยผมจบฉากแรกให้คุณผู้ชมดูแล้ว อ่า ก็นี่คือทั้งหมดของ Galaga Destination Earth เวอร์ชัน Game Boy Color นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ GameTalk ตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Galaga Destination Earth นะครับ และก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเกมเนี้ยไม่มีสูตรกดใดๆเลยนะครับผม โอเค ผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ GameTalk ตามใจฉัน สวัสดีครับ